สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา test เครื่องนะครับ ก่อนส่ง แต่ว่าคลิปนี้จะไม่ได้ test ให้ทุกรุ่นนะ จะ test แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะส่วนมากจะเป็นรุ่นนี้ทั้งหมด เกือบทั้งหมดมีอยู่ห้าเครื่องนะครับ ที่เป็นรุ่นเดียวกัน ส่วนตัวนี้จะเป็นสองแอมป์น้ำลึกกระตุก เป็นกล่องพลาสติกนะครับ ลูกค้าเขาสั่งอยากได้แบบเสียงเงียบก็เลยแนะนำเป็นกล่องพลาสติกไปก่อนก็จะ เสียงเงียบกว่ากล่องเหล็กเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสองแอมป์น้ำลึก ธรรมดา ตัวนี้ราคา สองพัน บาทนะครับ ส่วนตัวเต็ม สองแอมป์น้ำลึกตัวเต็มราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็สองแอมป์น้ำลึกกระตุก กล่องพลาสติกราคา สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่า ถ้าเอาเป็นกล่องพลาสติกจะเพิ่ม สองร้อย นะครับ เพราะว่าราคากล่องพลาสติก จะแพงกว่ากล่องอันนี้นิดนึง แล้วก็ทำยากกว่าด้วยนะครับ ต้องมาเจาะมาตัดเอง ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่ราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท จะเป็นสองแอมป์น้ำลึก ตัวเต็ม ทรานซิสเตอร์ สิบ ตัว ข้อแตกต่าง ก็ มันจะมีทรานซิสเตอร์ที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะได้แค่ แปด ตัว ตัวนี้เป็น สิบ ตัว แล้วก็หม้อแปลงจะเป็นบ๊อบบิน ไนลอนนะครับ ส่วน รุ่นธรรมดานี่จะเป็น อ่า บ๊อบบินพลาสติกธรรมดา แต่ตัวนี้จะเป็นไนลอน โอเคครับ เดี๋ยวเรามา test กันเลย อันนี้ก็คือ รอบจัดส่งวันนี้ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะส่งของให้เลย แล้วก็มีพวก อะไรด้วย อันนี้เป็นสวิตช์กดนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้ ตัวละ สิบห้า บาทนะครับ สวิตช์กด รีเลย์ตัวละ สิบสาม บาท ถ้าใครสนใจซื้อเยอะ จะซื้อไปขายหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าร้อยตัวขึ้น ผมขายตัวละ แปด บาท อันนี้ร้อยตัวขึ้นตัวละ สิบ บาทนะครับ สั่งได้ คีบแบตพัดลมจะทำงานเลยนะครับ ถ้าใครสั่งใส่สวิตช์ปิดเปิดพัดลมก็ บอกได้ ถ้าใครอยากได้สวิตช์ก็สั่ง ตอนสั่งก็บอกว่าใส่สวิตช์ด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีค่าสวิตช์เพิ่ม ค่าทำค่าสวิตช์เพิ่ม ห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวประเทศที่ ห้าร้อย วัตต์ โอ้ย ก็ปรับความถี่ ต่อไปที่ หนึ่งพัน วัตต์ กล้องมัน เดี๋ยวอันนี้จะล็อกโฟกัส มันก็ค่อนข้างสว่างอยู่นะครับ เอ่อ ถ้าปล่อยโฟกัสมันก็จะ drop ลง อันนี้ อันนี้ สามพัน วัตต์ก็พอได้นะครับ จะได้ประมาณนี้ โอเคครับ ใครสนใจสั่งได้ แต่ว่าที่ตั้งอยู่ตรงนี้มีเจ้าของหมดแล้ว ในรอบจัดส่งวันนี้ใครสนใจติดต่อไปทาง เฟซบุ๊ก นะครับ เพจ เฟซบุ๊ก หม้อแปลง BT นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ BT หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ หม้อแปลง BT มันโดนแฮ็กไปแล้ว หน้าเฟซก็แบบนี้เลยนะครับ เปิดเพจใหม่ เพราะว่าเฟซ เพจหม้อแปลง BT มันถูกแฮ็ก ก็เลยมาเปิดเพจใหม่นะครับ ผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับ ใครสนใจก็ติดต่อมา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ